สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ เรื่องความปลอดภัยเครือข่ายเออนอกจาก firewall ที่เราคุ้นเคยกันดีแล้วเนี่ย มันมีอีกเครื่องมือที่สำคัญมากก็คือระบบตรวจจับการบุกรุก หรือ ไอ ดี เอส
ใช่ค่ะ แล้วก็มี ไอ พี เอส ด้วยที่เป็นระบบป้องกันการบุกรุก
ครับ จากข้อมูลที่เรามีวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน มาดูกันว่ามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วทำไมเราถึงเอ่อต้องการมันนะครับ
ค่ะ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ว่าการบุกรุกจริง ๆ แล้วคืออะไร ระบบพวกนี้ทำงานต่างกันยังไง มีความท้าทายอะไรบ้าง เป้าหมายก็คือให้เข้าใจหลักการสำคัญสำคัญของมันนะคะ
งั้นเริ่มคำถามแรกเลยครับ การบุกรุกหรือ intrusion เนี่ยในทางเทคนิคมันคืออะไรครับ
อืม มันคือความพยายามอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาทำลายความมั่นคงปลอดภัยของระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความลับข้อมูล หรือเออความถูกต้องของข้อมูล หรือแม้แต่ทำให้ระบบมันล่มใช้งานไม่ได้ ที่เราเรียกกันว่า ซี ไอ เอ Triad นะคะ
อ๋อ ซี ไอ เอ Triad ความลับ ความถูกต้อง สภาพพร้อมใช้งาน
ใช่ค่ะ ผู้บุกรุกก็จะพยายามหาทางแบบว่าเลี่ยงกลไกป้องกันต่างๆ เช่นการยืนยันตัวตนหรือว่าการให้สิทธิการเข้าถึง
แล้วคนที่พยายามบุกรุกนี่คือต้องเป็นคนนอกตลอดเลยหรือเปล่าครับ พวกแฮกเกอร์อะไรเงี้ย
ไม่จำเป็นค่ะ มีทั้งคนนอกเลยที่ไม่มีสิทธิ์อะไรในระบบเรา กับอีกแบบที่เอ่อก็น่ากังวล คือคนในเองนี่แหละค่ะ ผู้ใช้งานที่ได้รับอนุญาตแล้ว
อ้าว คนในก็เป็นผู้บุกรุกได้เหรอครับ
ได้ค่ะ คือเขาอาจจะพยายามเข้าถึงสิทธิ์ที่สูงกว่าที่ตัวเองมี หรือว่าใช้สิทธิ์ที่มีอยู่แล้วนี่แหละ แต่ใช้ไปในทางที่มันผิดนโยบาย ผิดประเภทไป
อือหือเข้าใจแล้วครับ ทีนี้ไอ้เจ้า ไอ ดี เอส กับ ไอ พี เอส ที่พูดถึงเมื่อกี้ มันต่างกันยังไงนะครับ เห็นมีคำว่า detection กับ prevention
ค่ะ ตัว ไอ ดี เอส หรือ Intrusion Detection System เนี่ย ชื่อก็บอกนะคะ detection คือตรวจจับ มันทำหน้าที่เหมือนยามเลยค่ะ คอยเฝ้ามองกิจกรรมในเครือข่ายหรือในเครื่อง ว่ามีอะไรน่าสงสัยไหม ผิดปกติหรือเปล่า ละเมิดนโยบายหรือเปล่า
เหมือนเห็นคนทำท่าจะงัดประตูแต่ยังไม่ได้งัดจริง แค่เห็นแล้วร้องบอก
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือรู้ แต่ตัวมันเองไม่ได้เข้าไปหยุดโดยตรง แค่แจ้งเตือน
ส่วน ไอ พี เอส หรือ Intrusion Prevention System อันนี้คือป้องกัน
ใช่ค่ะ prevention คือป้องกัน ตัวเนี้ยจะ active กว่า คือพอตรวจเจอสิ่งผิดปกติปุ๊บ ก็จะพยายามหยุดเลย บล็อกเลยป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้น
อ๋อ เหมือนในหนัง Minority Report เลย ที่รู้ล่วงหน้าแล้วเข้าไปหยุดก่อน
ใช่ค่ะ แนวคิดคล้ายๆกัน ซึ่งแนวโน้มปัจจุบันก็พยายามไปทาง prevention มากขึ้น แต่ว่าเออมันก็มีความท้าทายเหมือนกันนะคะ
ความท้าทาย
หมายถึงเรื่องที่มันอาจจะตรวจผิดตรวจพลาดหรือเปล่าครับ ที่ได้ยินบ่อยๆ false positive false negative
ถูกต้องเลยครับ False positive คือร้องเตือนทั้งๆที่ไม่ใช่การโจมตีจริง อันนี้ก็น่ารำคาญ อาจจะไปบล็อกการใช้งานปกติของผู้ใช้ได้
ค่ะ
แล้ว false negative ล่ะครับ
อันนี้คือตรงข้ามเลยค่ะ มีการโจมตีเกิดขึ้นจริง แต่ระบบดันตรวจไม่เจอ อันนี้ก็อันตรายโดยตรงกับความปลอดภัยเลย การปรับจูนให้มันพอดีพอดีนี่แหละค่ะ คือเรื่องท้าทาย
โอเคครับ เรามี firewall ด่านหน้าแล้ว ทำไมเรายังต้องมี IDS IPS เพิ่มเข้ามาอีก มันมีประโยชน์อะไรมากกว่าแค่ตรวจจับการโจมตีหรอครับ
มีค่ะ ประโยชน์มันกว้างกว่านั้นนะ คือนอกจากจับแฮกเกอร์แล้วเนี่ย มันยังช่วยตรวจจับการละเมิดนโยบายภายในองค์กรเองได้ด้วย ช่วยบันทึกหลักฐานต่างๆ ไว้เผื่อต้องตรวจสอบ หรือใช้ในทางกฎหมาย
อ๋อ เก็บ log เก็บหลักฐาน
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังช่วยวิเคราะห์ปัญหาในเครือข่ายที่อาจจะไม่ใช่การโจมตีก็ได้นะคะ และที่สำคัญมากๆ คือ มันช่วยให้เราปรับปรุงระบบ ปรับตัวรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา
การรับมือภัยคุกคามใหม่ๆ นี่น่าสนใจ แสดงว่ามันไม่ได้มองแค่ signature หรือรูปแบบที่รู้จักเดิมๆแล้ว
ใช่ค่ะ ระบบสมัยใหม่ ๆ นี่เริ่มเอา เอ ไอ หรือ Machine Learning เข้ามาช่วยเยอะขึ้น โดยเฉพาะการตรวจจับพฤติกรรมที่มันผิดปกติไปจากเดิม ที่เรียกว่า anomaly detection นะคะ คือบางทีการโจมตีมันไม่ได้มี signature ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน เอ ไอ ก็จะมาช่วยมองหารูปแบบที่มันแปลก ๆ เบี่ยงเบนไปจากค่าปกติ
โห ฟังดูซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แล้วหลักการทำงานพื้นฐานของมันจริง ๆ มีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมี สาม ส่วนค่ะ คือแหล่งข้อมูล Input ว่าจะไปเอาข้อมูลจากไหนมาดู การวิเคราะห์ Analysis ว่าจะเอาข้อมูลนั้นมาประมวลผลยังไง แล้วก็การตอบสนอง Response ว่าพอเจออะไรผิดปกติแล้วจะทำยังไงต่อ
แหล่งข้อมูลหรือ Input นี่มาจากไหนได้บ้างครับ
ถ้าเป็นแบบ host based หรือ HIDS ก็จะดูข้อมูลจากในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์โดยตรงเลยค่ะ เช่น ดูว่าไฟล์ระบบมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆไหม มีการใช้ ซี พี ยู RAM พุ่งสูงผิดปกติหรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง จี พี ยู ที่อาจจะโดนแอบเอาไปใช้ขุดเหรียญคริปโตอะไรแบบนั้น
อ่าฮะ แล้วถ้าเป็น Network Base ล่ะครับ
ถ้าเป็น Network Based หรือ NIDS อันนี้จะไปดักฟังข้อมูลที่วิ่งอยู่ในเครือข่ายค่ะ ดูพวก ไอ พี address ต้นทาง ปลายทาง port protocol ที่ใช้ หรือดูปริมาณข้อมูล ปริมาณการเชื่อมต่อที่มันผิดปกติ เช่น มี request เยอะมาก ๆ จาก ไอ พี เดียวในเวลาสั้น
ครับผม พอได้ข้อมูลมาแล้ว ขั้นตอนการวิเคราะห์เหรอครับ ที่ว่ามี anomaly กับ signature base
ค่ะ Signature Base นี่คือแบบพื้นฐานเลย คือมีฐานข้อมูลรูปแบบการโจมตีที่รู้จักอยู่แล้ว เหมือนมีลายเซ็นของคนร้าย พอมีข้อมูลวิ่งเข้ามาก็เอามาเทียบ ถ้าตรงกับ Signature ในฐานข้อมูลก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่รู้จัก
ครับผม
ส่วน anomaly detection อันนี้จะซับซ้อนกว่า คือระบบต้องเรียนรู้พฤติกรรมปกติของเครือข่ายหรือของเครื่องนั้นๆก่อน สร้างเป็น baseline หรือโปรไฟล์ปกติขึ้นมา แล้วถ้ามีกิจกรรมอะไรที่มันเบี่ยงเบนไปจากโปรไฟล์นี้มากๆ ระบบก็จะมองว่า เอ๊ะ ผิดปกติแล้วนะ เช่น ปกติ user คนนี้ล็อกอินตอนเก้าโมงเช้า แต่วันนี้มีล็อกอินตอนตีสามจากต่างประเทศนี้ค่ะ ก็จะถือว่าผิดปกติ ถึงแม้จะใส่รหัสผ่านถูกก็ตาม
อ๋อ แบบนี้เอง เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยตรงนี้เยอะสินะครับ
ใช่ค่ะ ช่วยให้การวิเคราะห์ทั้งสองแบบมันแม่นยำขึ้น ตรวจจับอะไรที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น
แล้วพอวิเคราะห์เจอแล้ว การตอบสนองล่ะครับ นอกจากแจ้งเตือนมีอะไรอีก
ก็มีบันทึกเหตุการณ์หรือ logging ค่ะ เก็บรายละเอียดไว้ให้มากที่สุดเพื่อตรวจสอบย้อนหลังได้ แล้วก็การแจ้งเตือนหรือ alerting ไปยังผู้ดูแลระบบ ซึ่งการแจ้งเตือนนี่ก็มีวิวัฒนาการนะคะ สมัยก่อนนู้นที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ดีเท่านี้ มีกระทั่งแบบว่าใช้โมเด็มโทรศัพท์บ้านโทรออกไปหาผู้ดูแลเป็นเสียงพูดอัตโนมัติแจ้งเตือนเลยก็มีค่ะ
โอ้โห เอาโมเด็มโทรศัพท์บ้านโทรออกเลยเหรอครับ สุดยอดวิธีแก้ปัญหาเลยนะครับนั่น
ค่ะ ก็ต้องปรับตัวกันไปตามยุคสมัยนะคะ ทีนี้มาดูประเภทหลักๆ ของมันนิดหนึ่ง คือ เอ็น ไอ ดี เอส กับ เอช ไอ ดี เอส
ครับผม
เอ็น ไอ ดี เอส หรือ Network Base เนี่ย จะวางไว้เพื่อดู traffic ทั้งเครือข่ายเลย ข้อดีคือเห็นภาพรวมกว้างๆ อาจจะจับการโจมตีที่มันกระจายมาจากหลาย ๆ ที่ได้ แต่ข้อเสียคือมันต้องรับมือกับ traffic ปริมาณมหาศาล แล้วก็มีจุดอ่อนสำคัญคือจัดการกับ traffic ที่เข้ารหัสหรือ encrypted ได้ยาก
อ่า จริงด้วย ถ้าข้อมูลมันเข้ารหัสมา เอ็น ไอ ดี เอส ก็มองไม่เห็นสิครับว่าข้างในคืออะไร
ใช่ค่ะ เหมือนเราเห็นกล่องพัสดุปิดผนึกวิ่งผ่านไป แต่ไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นของดีหรือเป็นระเบิด เพราะมันแกะดูไม่ได้
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ แล้ว เอช ไอ ดี เอส ล่ะครับ
เอช ไอ ดี เอส หรือ Host Base อันนี้จะติดตั้งบนเครื่อง host หรือเซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องเลย ข้อดีคือมันทำงานบนเครื่องนั้นๆ มันเลยเห็นข้อมูลหลังจากถูกถอดรหัสแล้ว แล้วก็ตรวจจับการใช้ทรัพยากรเครื่องในทางที่ผิดได้ดี เช่น มีโปรแกรมแปลกๆ มาทำงานกิน ซี พี ยู เยอะๆ แต่ข้อเสียคือมันก็ใช้ทรัพยากรของเครื่อง host เอง ถ้ามีเครื่องเยอะๆ การบริหารจัดการก็จะซับซ้อนตามไปด้วย แล้วมันก็จะมองไม่เห็นภาพรวมของทั้งเครือข่ายนะคะ คือจะรู้ก็ต่อเมื่อตัวเองโดนโจมตีเท่านั้น
อืม สรุปก็คือทั้ง เอ็น ไอ ดี เอส และ เอช ไอ ดี เอส ต่างก็มีบทบาทสำคัญ ช่วยกันเฝ้าระวังตรวจจับหรือป้องกันภัยคุกคาม แต่ก็มีจุดแข็ง จุดอ่อน มุมมองที่ต่างกันไป ต้องใช้เสริมกันสินะครับ ไม่ใช่ว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนเด็ดขาด
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการเพิ่มชั้นการป้องกันให้แข็งแรงขึ้น
ต่อยอดจากประเด็นเมื่อกี้นะครับ คือในเมื่อผู้โจมตีก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ มีการใช้เทคนิคการเข้ารหัส เพื่อซ่อนการโจมตีตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วระบบตรวจจับอย่าง เอ็น ไอ ดี เอส ที่บอกว่ามีจุดอ่อนเรื่องการมองไม่เห็นข้อมูลเข้ารหัสเนี่ย มันจะพัฒนาตัวเองให้ก้าวทัน หรือก้าวล้ำหน้าภัยคุกคามเหล่านี้ได้ยังไง ในเมื่อมันเหมือนมีจุดบอด คือมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในกล่องที่ถูกเข้ารหัสไว้ อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามกันต่อไปครับ